สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้น้องแนนจะมาหลังจากที่ว่าล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยก็จะมาต้มยำเห็ดกันนะจ๊ะ จะมาดูสูตรการต้มยำเห็ดของน้องแนนนะจ๊ะ จะมีอะไรดังน้อนี่
มี พริกแห้งตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะจ้า ใส่ลงไปเลย
นี่ก็น่าจะเป็น เรียกว่าเป็นสูตรต้มยำเลยนะจ๊ะ น้ำก็เดือดไปเรียบร้อยเรียบร้อยนะจ๊ะ
ใส่เกลือลงไปจ้า ต้มเห็ดใส่เกลือแทนน้ำปลาเลยเลยจ้า เดี๋ยวมะนาวค่อยบีบทีหลัง
เพราะว่ารสชาติมันจะได้ไม่นั่นนะจ๊ะเพราะเหมือนถ้าใส่น้ำปลาแล้วรสชาติน้ำปลาจะไปกลบรสชาติของเห็ดนะจ๊ะ
ใส่ผงนัวเลยจ้ะ จ้ะเดี๋ยวรอให้เดือดจักนิดนึงแล้วค่อยเอาเห็ดใส่นะจ้ะ
โอ้มาจ้ะนี่หลังจากที่ว่าน้ำเดือดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่ อืม อันนั้นก็เห็ดที่ว่าล้างไว้แล้วก็มาล้างน้ำเพิ่มอีกน้ำหนึ่งเด้อจ้ะ เห็นหม้อน้อยๆนี่ไม่ได้ว่าน้อยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเห็ดมันยอบเราก็จะ เหลือนิดเดียวนะจ๊ะ พอไหมหรือจะล้น
โอ้
แม่ครัวว่าพอก็ต้องพอนะจ๊ะนี่ต้องเชื่อใจแม่ครัวด้วยจ้ะ ก็วางบนนี้เลยทั่ววางบนเขียงแล้วก็เอาไอ้ สงไปสองมือเออนะ
ตุ๋มใหญ่แล้วจะไม่เข้า พริกเข้าเกลือ
มีฝามาปิดมั้ย อันนี้ก็ใส่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจะเดี๋ยวให้น้องแนนกดลงไปนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดก็จะออกมาเหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็พอเห็ดหยอกมันก็จะบกลงนะจ๊ะ น้องแก้มไปไหนมาลูกมาเป็นกำลังใจให้แม่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เออวิ่งไปไหนมาตึกตักตึกตัก
เราไปหาเด็กทอน
อืม
จ้า เดี๋ยวรอเดือดอีกรอบนะจ้า
จ้ะเดี๋ยวรอให้ต้มเห็ดเดือดอีกทีแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงนะจ๊ะนี่ โอ้มาจ้ะนี่ก็เดือดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ใบผักเลยจ้ะ นี่ก็เป็นใบโหระพาเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะนี่
จ้า เสร็จแล้วจ้า
กลิ่นหอมมาเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่ มาจ้ามากินข้าวกระต้มเห็ดกับพี่โยเด้อจ้ะนี่มาจ้า
ตัวดีดู
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะวันนี้มีเมนูอะไรน้อนี่
มีอะไรคะน้าแก้ม
มีต้มเห็ดค่ะ
จ้ะเดี๋ยวให้น้องแนนบีบหน้ามะนาวเด้อจ้ะ อันนี้กำลังเผาหน่อไม้อยู่เดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาคงจะมาจะเพราะว่าต้องเผาหน่อไม้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นถ้าไม่เผาเดี๋ยวหน่อไม้จะไหม้นะจ๊ะ เลยให้ นั่งกินกันไปก่อนนะจ๊ะนี่
อ่า แล้ว
นะจ๊ะ
มากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
ตามยายมา
เออปองหัน เฮ็ดแต่เฮ็ด
สวัสดีจ้ามาเลยจ้ะมากินข้าวกับพี่โยอันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาผงปลาป่นเหมือนเดิม สอนมดยังน้อนี่ ต้มยำเผ็ดพี่โยก็ เนี่ยก็ต้องกินกับ นี่อยู่ดีนะจ๊ะนี่ ขอชิมฝีมือน้องแนนก็ได้จ้ะ อันนี้ก็เป็น เห็ดป่ารอบที่สองที่จะเป็นป่าของบ้านพี่โยเองนะจ๊ะไม่ใช่ป่าที่ว่าเกิดจากเขาข้างๆที่ว่าพี่โยไปหานะจ๊ะ
ก่อน อืม
สอนกับหนูบอกให้เอามาหลายๆก็เอามานิดเดียวเนาะ วันนี้ เอฟ ซี ก็จะสงสัยว่าทำไมพี่โยถึงกลับมานั่งกินกระท่อมเหมือนเดิมฝนก็ไม่ได้โตโดนนะจ๊ะแต่ว่า ข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังนะจ๊ะขนาดจะฉลอง ดื่มสังสรรค์อะไรกันนิดหน่อยนะจ๊ะแต่ก็เลยเปิดเพลงเสียงดังพี่โยก็เลย กลัวว่าเสียงมันจะเข้ามาในคลิปเนี่ยอะไรพี่โยก็เลย ออกมานั่งกินกับกระท่อมตรงนี้มันเดิมนะจ๊ะเพราะว่า บอลที่ว่ามาหินอ่อนว่างนะจ๊ะมันก็อยู่ ตรงกับ ติดกับ บ้านที่เปิดเพลงอะไรได้นะจ๊ะมันก็เลยกลัวเสียงดังเข้ามานะจ๊ะพอติดลิขสิทธิ์อะไรพี่โยก็เลย ต้องกลับมานั่งกินกับกระท่อมเหมือนเดิมนี่จ้ะคือมัน ก็ไม่ไม่ได้ว่าเขาได้จะเพราะว่าเขตล้อมรั้วบ้านนะมันอยู่ติดกันนะจ๊ะทีนี้เวลาเขาเปิดเพลงเปิดอะไรพี่โยก็เข้าใจเขาอยู่จ้ะบางทีเขาอยากเปิดเพลงสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มาเดี๋ยวจะไป สดน้ำร้อนๆ ต้มยำเห็ดพี่โยนะจ๊ะนี่ อืม มีแรงจะอร่อย
หนูกินเห็ดขายาว
อืมน้องเต้กินเห็ดขายาวเลยนะจ๊ะ
หนูจะได้ตัวยาวๆ
อืม
เฮ็ดละงู
ตัวยาวๆไม่ได้ดอกหนูต้องออกกำลังกายบ่อยๆ
ไม่จับไม่ได้
กินนมเยอะ
หนูว่าเห็ดตัวยาวๆด้วย
ๆนะจ๊ะเมลี่ก็เผาหน่อไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
มาจะสวยเลยจ้ะนี่ เหลือสีน้ำเงิน
อาบน้ำแล้วแล้ว
สีน้ำเงินแบบว่า ตองๆมาเลยจ้ะ
ลูกป่าแม่ก็น้ำเงินเดี๋ยวนี้
หนู
มาเด้อจ้านี่มากินต้มเฮ็ดก้าแม่ลีเด้อ
หนูทหาร
อืมหนูทหารลายเสือพรานเลยใช่ไหม
ตอนในตะกร้าได้นะก็เป็น ตอน หน่อยนะ
เฮ็ดยายขโมยเฮ็ดหน่อย ยายขโมยเฮ็ดหน่อยเอ้
ตอนแรกก็ชวนแมรี่ไปนั่งกินกามาที่นอน พอดีเขาเปิดเพลงนะจ๊ะก็เลยเป็นเพลงเตือนนะจะมี ลิขสิทธิ์มีอะไรด้วยนะจ๊ะก็เลย
เฮ็ดยายอยากเฮ็ดหน่อย
เฮ็ดใหญ่แล้วก็เล็กน้อย
เอาตีนนี่แล้ว เอาตีนไปเหล็กได้ยาย สมยาย อร่อยดี
แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะเขาว่าแต่ยังมีกระท่อมอยู่เวลาช่วงที่ว่าเขามี สังสรรค์ปาร์ตี้บ้านข้างๆเนี่ยเขาเปิดเพลงอะไรเงี้ยโยกับแม่ก็จะได้มานั่งกินบนนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ กินข้าว นะ
โอ้ยดูไหนไหนนนเฮ็ดขมหรือว่านี่
หาเห็ดโคนยลีเลย แม่ดีชอบกินเห็ดโคนเห็ดปวกเลยจ้ะ ในบรรดาเห็ดทั่วๆไปนี่
เอาน้ำสักนิดป่ะ
แต่พี่โยนี่กินได้หมดทุกเห็ดนะจ๊ะ
ยายเห็นโต๊ะไหม
เฮ็ดมาได้นี่ลูก
คือบอกมาหามาเวลจะได้มาเวล
ไม่ได้มานะ
ครับไปคืน
โอ้
กับบอกว่า
มันมีใครอยู่นี่
กับบอกว่าจะมาหามาเวล
ไม่ลงจะมาหามาเวล
โอ้
ไอ้ที่มาซื้อขนมเฉยๆก็บอก มีเฮ็ดจิ๋วอยู่ไปครับ
เจ็บๆดีป่ะนี่ คนเขาหาเก่งๆเขาก็ได้เยอะอยู่จ้ะเขาไปหาสองโลบสามโลบตอนแม่ดีไปตัดใหม่ก็เห็นเขาเข้าไปอีกโลบหนึ่งเสียงว่าเป็นโลบที่สอง
เขาลูกปลาลูกจุด
แกไม่เอาข้าวอีกนิด
เอาไหม
อ๋อ อันนี้น้องแก้มเก่งแล้วจะนี่กินข้าวหมดก่อน
ต้องตาอร่อย
ใช่เลยจ้ะ
แกงเฮ็ดไหนทานนี่นะ
มันเปรี้ยวดี
มันเปรี้ยวดี
อร่อยกุ้ง
พอไหม
ทับช้อนหนู
พอไหมคะ
พอแล้ว อุ้ยเฮ็ดนิ้ว คือใบมะ
เฮ็ดจิ๋วนี่
แม่ทำไมมะกรูดที่ชอบ เราต้องการให้คุณดูว่า ยังไง
โยกเอาน้ำพริกปลาป่นนี่กินกับ ต้มยำเฮ็ดเลยเลยจ้ะ
<laughs>
รสชาตินะโอเคได้แล้วจ้ะ จากพี่โยว่ามันไม่เผ็ดไม่อะไรพี่โยก็เลย เหยาะพริกไปด้วยนะจ๊ะ
น้องก็ชอบกินเลย
ไม่ชอบหนูบอกว่าหนูชอบกินแบบที่อยู่กับขนม
กินอะไรเนี่ย
อันนี้คือ เออกระเทียม
หัวใจสั้น
มาจ้านี่ เข้าไปจับ
ไปเพื่อนหนู
แกงก็โดนเขาก็โดน
ถ้าใครแบบกินไม่เปล่าก็ดาดปาก
แต่ว่าก็ตูดลงคอดีเด้อจ้ะนี่น่ะ นำพาเขาลงคอดีแต่แต่
ที่แขน ก็คือเราดูนะหนูต้องเขียนเรื่องหายหายเรื่องไปด้วย แม่ห้ามลืมเด็ดขาด
มีเหมือนกันคะ
ทำไมลืมก็ไม่ได้
กระเทียมนี่
เข้าใจไหม อ้าว
ตอนไหน
แล้วพรุ่งนี้
อืมไปที่วันไหนนั่นได้
เข้าพรรษา
ตั้งแต่สารพีไปวัดหนองขี้ตุ่น
นั่นเด้
ไปวัดน้องที่ตุ่ม
เดินไป แต่จะมีรถแห่ด้วย
หมายถึงไปฝัน
เปลี่ยนไป
มีรถแห่ด้วย
ปีที่แล้วบัตรสารพีนี่
มีรถ
หมูต้องเดินไปเนี่ย
แต่มันมีรถแห่ด้วย
แห่ก็ให้ลำไปไหมล่ะ
แห่เทียน
เออ
แห่เทียน
แห่เทียนเฉยๆ
น่าจะเต้น
อืม ลูกก็ว่านุจะเต้นได้ค่ะไหมล่ะ
ไม่รู้ วันนี้หนูกิน
พรุ่งนี้โรงเรียนของแก้มจะมีกิจกรรมแห่เทียนด้วยจ้ะ เอาเทียนพรรษาไปถวายวัดนะจ๊ะ ตักน้ำมันใส่ไม่ต้องบีบมะนาวอะไร
เพิ่มน้ำก็จะว่าจะได้เข้าไปเที่ยว
เดี๋ยวสึก
เปลี่ยนเลย
ทะเล
ตักแกงมาเป็นลูกโตน้ำ
แม่
มะนาวฉัน
บีบมะนาว
เยอะแล้วมันเปรี้ยวเค็ดฟัน
ถ้าถ้าเปรี้ยวมากก็ตัดรส ตอนแรกอร่อยอยู่
ช่วงสองวันนี้พี่โยก็
ช่องน้ำ
เจริญอาหารเดี๋ยวจะ
คุณครูจะมาเป็นสวัสดีครับ
เพิ่มข้าว วันละสองชามวันละสองชามเดี๋ยวจะ
แล้ว
นี่จ้ะนั่งอยู่กระท่อมก็จะได้ยินเสียงรถอย่างนี้จ้ะโย โยกับแมรี่อยากไป นั่ง กินกับหมากินงอนตรงนู้นจ้ะแต่ว่ามันก็มีช่วงจังหวะที่ว่า ทางบ้านสังสรรค์เปิดเพลงอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็เลยถ้าช่วงไหนเป็นมีเปิดเพลงเสียงเพลงอะไรพี่โยก็จะย้ายกลับมานั่งกระท่อมคือเหมือนเดิมจ้ะ
มีกระทมแบบตำรอง
อามันไม่ยอมมองเราต้องไปที่ในบ้าน
ใช่
ว่าเดี๋ยว แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี จะสงสัยว่าทำไมมีหมาอินออแต่ยังกลับมานั่งกิน กระท่อมเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เป็นไข่
ตุ่ม ไหนเราแก้วนะหอยไว้
นี่แหละ
หน้ามืดแล้ว
เอาลงไปตัก
อื้อหือ
เอาเข้าอีกแล้ว ทำไมมองหน้าแบบนี้
กินนี่เมื่อตอนนั้นน่ะกินมาแตะดุ ก็ได้ดูเขากินนี่เมื่อ
ไม่ใช่จะเอาอีกไหม
เอาไหมเขาเอาไหม เนี่ยกินแล้วท้องชามมืดเลยโอ้
เหลือท่อไว้ขึ้นที่ไปแน่นอน แล้วจะจุ๊บ
คนขี่ไปนอน ไปเอาหน้า ลงไปทางแม่ไม่มีรองเท้าตรงนี้มันเจ็บ
มันก็ไม่มีรองเท้า
มันมัน
หนูไม่ต้องกินโอ้มีคนมาหลับเราแล้ว
เย่
ต้นกล้านี่ ไม่ใช่กระดับ โลกแม่เราต้นจมใช่ไหม อ่ะ สงสัยตาขา ต้นเฮ็ด
กินข้าวไหมต้นกล้า
ตอนนี้เรากลับรถแล้ว
ข้าวต้มเฮ็ดไหมลูก อืม
กินไหม
สวัสดีครับ เอฟ ซี เป็น
เราอยู่นอนนะแม่
เมื่อเลย
เอาต้นกล้ามารอรับแม่กลับบ้านนะจ๊ะ
เออ
ได้ที่ที่ใจจ้องเท้าลงทำไม
อืมเห็นถูก
เดี๋ยวอันนี้ก็ปล่อยนะ แต่ปล่อยไฟหน้าเดิม
มันเอาถุงมาตักไปให้พ่อเลย
ต้นกล้าเอาถุงมาตักต้มเฮ็ดให้พอเร็วถุงอยู่ในตรงไหนยายไว้ตรงไหน ห่อถุงย่างน่ะ
จักมันอยู่กันไหนอยู่กันไหน
แม่เอาเข้าไปเมื่อคืนนี่แหละ
ตอนนู้นก็มีหลังเติร์ขัดน่ะ
หลังตู้เย็น
เออหลังเติร์ตู้เย็นก็มี
แล้วน้องเจมก็ได้ไปหาถุงหายามาห่อแกงให้พ่อไปลูก
ไป ถุงอยู่บนหลังตู้เย็นเลยครับ
ไปเชื่อครับ
น้องเกมเอาไม่กินดอก
หนูมาดูนี่
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะ
อร่อยอร่อย ต้มเฮ็ดนี่กินไม่รู้จักเบื่อแต่กินมาได้ก็อร่อยทุกที
แมวย่างมา
ใบอะไรน้องเกมเอาไปต้มนี่
ใบหมอน
ต้มไก่ต้มไก่ใบใบหมอน
ไม่เอาไปทอด
ไปทอด
ไปทอด
ไปทอดแบบไหน
ทอด ทอดกินแบบกรอบ
ทอดกรอบๆเหมือนใบมะกรูดน่ะนะ
เออ เราจะได้อยู่คนเดียวแหละนะ
หอยเลยจ้ะนี่พี่โยอิ่มคนสุดท้ายเขาเลยเด้อจ้ะ
ถ้าไม่ ไม่ไม่ตีว่าคำก็จะเบิ่นมากๆแล้วจ้ะต้นคำไม่อยากจะ นั่นมาก
เสียงเพลงก็ <laughs> ยังดังอยู่เลยจ้ะไม่รู้ว่าจะดังมาเข้าคลิปนี้ไม่ได้จ้ะนี่
ดังอยู่เจอเจ้าก็ดังเขาในนี่ไม่นั่นนะ
มาว่าต้นกล้านะยาง
ก็นาโทษถัดนี่น้องแก้มนาโทษถัดนะลูกนี่
เดี๋ยวให้น้องแนน พอไปให้น้องต้นกล้าแล้วเอ้ยพ่อก็น้องต้นกล้าได้นะจ๊ะ ฝากน้องแนนเป็นคนหามาเดี๋ยวจ้ะ
คนรอกินละบอกแต่กินต้มเผ็ดแล้ว
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะก็มาพามาดูวิธีการต้มเห็ดของน้องแนนแล้วก็มานั่งกินข้าวกันนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ก็ได้เปลี่ยนสถานที่เพราะว่ามันมีเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนเลยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า